ฮัลโหล วันนี้มาแกะกล่อง Harry Potter สั้นๆกันนะครับ
ว้าว
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ Harry อยู่สองชิ้น ก็จะมียังไม่ได้แกะเลยครับ วันนี้ก็จะเป็น Harry Potter กับ
ห้องแห่งความลับ
ห้องแห่งความลับ ฉบับที่เป็น Minalima หรือฉบับที่มีภาพประก้อบนั่นเอง
อู
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง มี
อะไรอ่ะสี่สองห้าหรือเปล่า
เคส Harry Potter ของ สี่สองห้า Degree เดี๋ยวไปดูกัน
ว้าว
แล้วก็มีของจุบจิบก่อนนะ แกะอันนี้เลยละกันพอดีเราเพิ่งไปดู
Fantastic Four The First Step
Fantastic Four
โอ้ยดีมากเลยอ่ะภาคนี้แล้วก็เหมือนถ้าดูรอบพิเศษอ่ะเขาจะแจกแบบถุงสุ่มเหมือนก็เป็นถุงสุ่มตัวละครในเรื่องอ่ะ
IMAX เหรอ ตื่นเต้นน่ะ
ถ้าเธออยากได้ใคร
Sue Storm
ตัวฉันก็อยากได้ซูเหมือนกันอ่ะ
ลูกซูก็ได้
แกะพร้อมกันเลยมา
อ่ะไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ฉันได้
กาแล็กตัส น่ารักอยู่
อะไรมาแลกตาส
งงอ่ะดีอยู่นะฉันได้รีริชาร์ด
งงอ่ะ เฮ้ยดีรายละเอียดดีอ่านอยู่คู่กันสิ
เฮ้ยแล้วก็แล้วก็มีพวงห้อยๆที่แบบว่าเขียนว่า Fantastic Four ด้วยเห็น
อ่าแล้วนี่คือพระเอกและผู้ร้ายในในภาคนี้นะจ๊ะ
อ่ะสู้กันหนึ่งสองสาม
นี่เป็นของที่ระลึกน่ารักที่ได้จาก IMAX นะครับ no sponsor เช่นกันอ่ะเรามาเริ่มจากของเล็กก่อนละกันเนาะอันนี้ก็คือ สี่สองห้า Degree ที่ทำเคสของ Harry Potter แบบ licensee ใช่ปะ
ว้าว
ได้เป็นของขวัญวันเกิด
จากอ่ะขึ้นชื่อตึง
จากไซส์สวยนะจ๊ะ
แสงสายยืดสุดสาครนะจ๊ะ
อ่า
ฉันแกะได้ไหม
ก็ขอบคุณมากถึงแม้จะผ่านวันเกิดมาสักพักแล้ว คือมันเป็นถุงใหญ่โตเลยตอนแรกงงว่าเฮ้ยอะไรครับมันเป็นใหญ่จัง
ตัวเคสเนี่ยคือจะประมาณนี้แต่ว่าถุงก็คือใหญ่มาก
<laughs> แล้วว่าถุงอะเห็นแล้วครับว่าจะเป็นสกรีนลายที่เป็นแบบว่า Quidditch Hogwarts Magical Creatures ก็แบบเป็นลายในโลกเวทมนต์แบบยิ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 บอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อ เออให้ดูให้ดูด้านหลังฮอกวอตส์เอ็กเพกโตพาโตนูมอะไรก็มีเห็นไหมเออน่ารักดีอยู่นะ
เปิดมาดูกันอุ้ยข้างในเป็นสีฟ้า เป็นลายเดียวกันแต่เป็นสีฟ้า แล้วก็ทั้งหมดมีเท่านี้ <laughs> อันแรกก็คือจะเป็นแบบ thank you for your purchase นะจ๊ะของ สี่สองห้า Degree รับประกันนู่นนี่นั่น
ถุงสวยเวอร์
และแล้วได้กล่องนี้จ้ากล่องเคสนะจ๊ะกล่องหน้าตาเดียวกันกับถุงเมื่อกี้นี้แหละเนาะแล้วก็เห็นแล้วว่าได้ลายอะไรใช่เปล่าเป็นลาย
โอ้
Hogwarts เนาะเอาจริงๆเป็นลายที่ชอบมากแล้วก็พยายามดูอย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนซื้อให้เย่ไปดูข้างในกันแกะออกมาแค่นี้เลยก็คือ ปรึ๊บออกมาแบบนี้แล้วก็จะมีเคสวางอยู่เนาะเป็นเคสใสที่เอ้ยตรงกลางเป็น
มี MagSafe ไหม
มี MagSafe มีตราสัญลักษณ์ฮอกวอตส์อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็รอบๆก็จะเป็นแบบ อ่าที่เกี่ยวข้องกับโลกเวทมนต์มีไม้กวาดมีหนังสือ อ่าตำรา มียาเยอะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็มีการสกรีนโลโก้ Harry Potter ไว้น่ารักมากๆเลยขอลองเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะ
เฮ้ยกล่องสวยอะชอบกล่องดู
กล่องสวย
สีฟ้าแล้วก็เป็นลายเป็นลาย monogram เดียวกับที่เห็นที่กล่อง
อันนี้ iPhone สิบหก
อเดเซ อร์
Pro Max อ่ะมาใส่เคสกันเคสบางมาก
ไหนขอดูหน่อย
ว้ายใส่แล้วสวยจังดูสิ เข้ากับสีเครื่องเลย
โอ้ยสกรีนดีอ่ะคือมันเป็นตัวสกรีนที่มันเนียนไปกับเนื้อเลยอันนี้มันมัน
หรอ
มันจะไม่ลอกไงก็คือเป็นสีบ้านฮอกวอตส์ใช่ไหมแล้วก็มีแบบพวกวิชาต่างๆเนี่ยฮอกวอตส์
แล้วก็ด้านข้างจะมีเหรอว่าเป็นทำเป็น physical button ให้อะเนาะแล้วก็เป็นช่อง camera control ให้ก็คือตามมาตรฐานของ iPhone สิบหก Pro Max
อ๋อ ปุ่มมันก็แบบมีความแบบกดง่าย
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้เป็นยางตันๆที่แบบว่ากดยาก
แล้วมันบางด้วยนะโอ้ยชอบกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ
เราจะทำเอ่อ drop test ให้ดูนะ
จะว่าเหรอโอ้ยชอบมากเลยขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนใจซาเย่อ่ะชิ้นต่อไปของเราก็คือถ้าคนเคยจำได้เคยมีคลิปนี้ ที่เราเคยแกะอ่า Harry Potter ฉบับภาพประกอบโดย Minalima นะครับก็จะเป็นผู้วาดภาพประกอบชาวอังกฤษที่เคยทำงานร่วมกับทีม Harry Potter จริงๆมาแล้วแล้วก็มาวาดภาพประกอบในหนังสือ Harry Potter ภาคหนึ่งนะแรกเป็นศิลาอาถรรพ์ก็คือที่เราเคยเปิดโชว์ให้ดูแล้วนะจะเป็นแบบสีสีทั้งเล่มแล้วก็มีภาพประกอบซึ่งอลังการมากสายสะสมแล้วก็แฟน Harry Potter ก็คือไม่ควรพลาดนะเพราะว่าอลังการจริงๆเขาทำภาษาไทยมาแล้วหนึ่งเล่มและเล่มที่สองเพิ่งออกมาซึ่งอันนี้เรา pre-order ซึ่งเขาบอกว่าถ้า pre-order จะได้ของแถมแต่ยังไม่เห็นว่ามีอะไรบ้างหลังปกอาจจะมีราคาอยู่พันหกเลยประมาณนี้มั้งแต่ว่าถ้าสั่ง pre-order มันจะลดลงไปหลายร้อยเลยทุกคน
อ่าของแถมก็จะเป็น
โอ้ยนี่คือบ้านโพรงกระต่ายใช่ปะ
บ้านโพรงกระต่ายของครอบครัววีสลีย์เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบมันเหมือนเป็นแบบซิ
เอ้ย เป็น ทรี ดีหรอเปิดปิดได้อย่างเงี้ยหรอ
โอ้ใช่โอ้
ไอไอโชว์โชว์กล้องหน่อยสิ
อันนี้ก็คือบ้านโพรงกระต่ายใช่ไหมคือแต่ละชั้นมันก็จะเปิดได้อะอย่างเช่นชั้นล่างเนี่ยมันก็จะเปิดมาเป็นแบบเนี่ย มีแบบห้องของวิสลีย์ดูเนี่ยห้องนั่งเล่นรวมอันนี้มีคุณมอลลี่อยู่นี่เห็นเปล่าอันนี้ก็ห้องของจินนี่สีชมพูเนาะเห็นคุณนายวิสลีย์อยู่ในครัวแล้วเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ
เอ้ย แต่ชั้นอื่นเปิดได้ปะ
เปิดได้อ่าใช่มันก็จะเป็นห้องของแบบ
เฟรดกับจอร์จเหรอ
ท่านอื่นๆอะไรเงี้ยเอ้ยดูดีนะมีกิมมิกอ่ะใช้ได้อันนี้น่าจะเป็นที่คั่นหนังสือนะก็คือเป็นเฮอร์ไมโอนี่ในร่างแมวเมอร์เทิลปากกาขนนกพิกซี่แล้วก็ครอเฟตฉบับเย็นดีอยู่นะชอบอ่ะ
เจ๋งดีเนาะเขาก็ลงทุนอยู่นะคุณนานมีขอบคุณมากแล้วก็มีใบแยกออกมาให้นะจ๊ะเหมือนแปะกับประปกหลังเอาไว้ให้แต่แยกคนละชิ้นว่าเป็นแบบยินดีต้อนรับกลับสู่ฮอกวอตส์นะจ๊ะก็บอกว่าเป็นสตูดิโอ Minalima ขอนำเสนอการผจญภัย Harry Potter ในรูปแบบภาพประกอบสีสันที่มาพร้อมกับแปดองค์ประกอบสุดตื่นตาในรูปแบบ Interactive ไปดูกันแพงกว่าเล่มเก่าอ่ะอันเล่มนี้พันเจ็ดร้อยไหนถึงหลังปกนะแต่เล่มเก่าพันหกสันปกก็จะเขียนชื่อแบบนี้เนาะเทียบกันมีสีแดงกับสีเขียวเนาะปึ๊บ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 อยากเห็นเลยว่าถ้าต่อกันเยอะจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้รูปภาพหน้าปกก็จะเป็นรูปแบบว่ารถรถฟอร์ดแองเกลียกำลังขับแล้วก็อยู่เหนือรถไฟฮอกวอตส์นะจ๊ะเราจะเปิดให้ดูคร่าวๆสำหรับบางหน้ากันไปดูด้วยกันเนาะ
ดูหนึ่งสองสาม
ว้ายเป็นรูปดาวให้ดูข้างในคร่าวๆเพราะว่าถ้าอยากดูหมดต้องไปซื้อ อันนี้ก็จะเป็นหน้าใน ค่ะ เออที่บ้านของพวกเจอร์สลีย์นะจ๊ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
ซอย Privet Drive นะจ๊ะ
โอ้ยดี มาก เปิดหน้าที่เป็น pop-up ให้เขาดูหน่อยสิ
เออเปิดหน้า pop-up สินี่หน้าอะไร อันนี้เป็นภาพแบบว่า
ปราสาท
เอ
ปราสาทโอ้ยอืมสวยมาก
อ ฮอกวอตส์สวยมากเลยอ่ะโจปีแอบมองอยู่นะจ๊ะดวงตากลมโตคู่นั้นอู้แล้วมันมีอะไรตรงเนี้ยกำลังจะแบบ
ใช้ผงฟลูครั้งแรก
ได้ก็แนเลยแล้วก็พูดไปชัดอ่ะแล้วก็ไปอยู่ที่ตรอกน็อกเทิร์นก็จะเป็นอย่างนี้ เลื่อนลงมา Harry พรูฟมาอยู่ที่ตรอกน็อกเทิร์นแทนแล้วมาเจ๋งมาก
โอ้ยเท่มากเลยอ่ะหนึ่งสองสาม วิลโลจอมพวก
โอ้เป็นทรี ดี เนาะตอนแรกก็เห็นเป็นกองต้นไม้หนาๆนึกว่าไม่รู้ว่ามีอะไรเปล่า ก็เลยเปิดออกมาจ้า
แล้วก็มีรถอยู่โคตรเท่อะ
ว้าว เจ๋งมากอ่ะบอกแล้วว่าคนกราฟิกกรีดแน่นอน
เออ
เป็นตัวอย่างห้องแห่งความลับนะก็คือหลังจากเข้าไปในห้องแห่งความลับแล้วก็จะเจอรูปปั้นนี้อยู่ใช่ปะแล้วก็เมื่อคุยกับทอมริดเดิลแล้วสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น เอ๊ะมีงูมีบาซิลิสออกมาได้จ้า
โอ้เท่มากเลยอ่ะ
โอ้ดีเหลือเกินนะ
นางนี้ก็ใจปั้มเหลือเกินนะที่ทำ
มีถุงเท้าให้จอบบี้ด้วย
นี่ Dobby is the free air
อ่าและนี่ก็คือภาคสองอะจ้าเขามาคู่กับภาคหนึ่งจ้าแล้วเดาได้เลยว่าภาคสามคงมาเร็วๆนี้เร็วๆนี้ที่แปลว่าน่าจะอีกครึ่งปีเพราะว่ากว่าจะทำได้ทีละหน้าทุกคนนะ
ปี ว่าฉัน recommend เลยนะให้ซื้อถ้าสมมติใครชอบ Harry อ่ะหรือว่า Harry มันก็จะแบบ reprint มาหลายปกไปใช่ไหมแต่ว่าปกมินาลีน่า
อืม Minalima
Minalima โชควรค่า
โอ้มันแบบมันประณีตจริงๆอะครับ
เนาะ
แล้วก็นี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะจ๊ะ เบาๆกับ HarryPotter อีกแล้วนะจ๊ะ โอเค แล้วไว้มาเจอกันใหม่นะครับ ฝากช่องของพวกเราด้วยนะ
บ๊ายบาย
บาย